ทำไมลูกค้าส่วนใหญ่เวลาแปลงโฉมเนี่ยใครแปลงก็ได้ใช่ไหมแต่ทำไมถึงเลือกเฮียรีวิวศูนย์บริการ Banking หรือ Facelift Thailand เท่านั้น เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องการแปลงโฉมกัน ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรท่านผู้ชมดูนะครับ fitting ไฟนะครับที่ผมชี้อย่างนี้นะผมอยากให้เห็นชัดๆ เพราะว่าลูกค้าเคยไปแปลงที่อื่นมานะครับ งาน fitting ไม่สวยนะครับนี่ครับ ขอบฝากระโปรง ลูกค้าหลาย ๆ ท่านไม่ทราบนะครับ ไม่เข้าใจเรื่องนี้คิดว่าใช้ได้และเหมือนกัน ไปติดตั้งมาแล้ว ปรากฏว่าไฟไปแยงตารถสวนทางยกไฟสูงใส่นะครับ ตั้งระดับก็ไม่ได้ เราใส่ใจในเรื่องของระบบไฟหน้าที่คุณจะต้องไปใช้งานได้จริง ไม่ไปแยงตาไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมทาง และอุปกรณ์แต่งของรถ BM เนี่ยนอกจากการแปลงโฉมแล้วมีอะไรบ้าง เรือนไมล์เนี่ยเป็นเรือนไมล์ LCD เรียบร้อยแล้วคุณดูนะครับ ดูนะฮะ เหมือนไมล์ดิจิตอลนะครับเนี่ยฮะโอ้โหดูหราโอ้โห โคตรเฟี้ยวดูนะครับเหยียบคันเร่ง นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูงานใกล้ๆกันก่อนเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับ เอาใจวัยรุ่นนะครับ ชาว BMW ท่านใดนะครับที่ใช้รถ BMW F10 อยู่ และที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ มันมาจากโฉม BMW F10 ครับ แน่นอนที่สุดนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไปหลายคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ ว่า BMW F10 เนี่ยตอนนี้ราคานี่เลย ตกแล้วมีอยู่2คอนเซปต์ด้วยกันนะครับหนึ่งคือผู้ที่ใช้รถ BMW F10 มาแล้วไม่อยากขาย นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตีมาราคาตกไม่เกินล้านนะครับ บางท่านใช้มาตั้งแต่รถป้ายแดง ไม่อยากขายอะนะครับ บางท่านแบบ รัก คันนี้มาก ใช้มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะครับ ใช้มาตั้งแต่สมัยทำงานจนได้ดิบได้ดีนะใช่ไหมก็ยังรักคันนี้อยู่ ก็มาเปลี่ยนโฉมซะเลยนะครับ รถก็ยังเป็นของเรา ถูกโฉลกถูกใจ ไม่ต้องขายทิ้ง มาเปลี่ยนโฉมก็ได้โฉมใหม่ในโฉมที่3ล้าน4ล้านกว่า นั่นแหละครับ นี่คือคอนเซปต์แรก คอนเซปต์ที่2ครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่ยังไม่มีรถ และอยากจะแปลงนะครับ ในงบ BMW F10 เนี่ย งบไม่ข้ามล้าน นะครับ ก็ได้รถหรู BMW ใช้ และนำมาเปลี่ยนโฉมให้เป็นตัว G30 โฉมใหม่แบบนี้ลอง search ดูสิครับโฉมเนี่ยมือ2ก็3ล้านกว่า4ล้านกว่าใช่ไหมดูสิครับท่านผู้ชมดูได้โฉมแบบนี้ คราวนี้ อันนี้ผมเกริ่นเพราะว่าผมทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ ในเรื่องของว่า เอ๊ะทำไมลูกค้าถึงมาแปลงโฉมกับเฮียรีวิวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องการแปลงโฉมกัน ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ และอุปกรณ์แต่งของรถ BM เนี่ยนอกจากการแปลงโฉมแล้วมีอะไรบ้างนะครับ บอกได้เลยว่ามียันเบรกนู่นนะ F10 อีกคันทำเบรกอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานใกล้ๆกันก่อนเลย คันนี้นะครับทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะครับในการแปลงโฉมคันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยหลักๆนะครับ1คือไฟหน้านะครับที่สำคัญคือที่ผมบอกนะครับไฟหน้าที่ศูนย์บริการของเราเนี่ยเราเด่นในเรื่องของระบบไฟหน้ารถยนต์มาอยู่แล้วนะครับเจ้าแรกของประเทศไทย15 ปีที่ผ่านมานะครับฉะนั้นระบบไฟเนี่ยของเรา สั่งดิวตรงกับทางโรงงานเป็นสเปคสำหรับพวงมาลัยขวาท่านผู้ชมครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับลูกค้าหลายๆท่านไม่ทราบนะครับไม่เข้าใจเรื่องนี้คิดว่าใช้ได้และเหมือนกันไปติดตั้งมาแล้วปรากฏว่าไฟไปแยงตารถสวนทางยกไฟสูงใส่นะครับตั้งระดับก็ไม่ได้นะครับเจอร้านหลอกนะครับนั่นแหละคือสเปคโคมจีนฉะนั้นตัวโคมที่เราสั่งมาให้กับรถลูกค้านะครับเป็นโคมพวงมาลัยขวานะครับและเป็นระบบ LED นะครับลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆเราจัดมาให้ตามสเปคของรถไฟไม่รวนไม่โชว์ไม่ช็อตเข้ากล่องนะครับ onboard คุณจะไม่มี fault ขึ้นนะครับว่าเอ้ยมีปัญหาเรื่องใดๆนะครับเราสั่งมาให้กับรถรุ่นนั้นๆนะครับฉะนั้นตัว BMW F10 เนี่ยจะมีตั้งแต่ตัวฮาโลเจนธรรมดาตัวซีนอนและตัว LCI โอ้มีหลายรุ่นแต่ท้ายที่สุดนะครับ เราอย่างที่บอกนะครับสั่งสเปคมาให้ตรงกับรถของคุณแน่นอนไม่มีปัญหากับระบบไฟนะครับดูอย่างคันนี้เลยครับ ไฟเนี่ยออกแบบมาเป็นแบบเหมือนตัวเลเซอร์ เห็นไหมถูกออกแบบมาเป็นเหมือนเลเซอร์นะครับมีแสงสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินออกมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพตอนที่กลางคืนนะครับว่าสวยแค่ไหนเวลาเปิดไฟหรี่มันจะมีไฟสีแถบน้ำเงินออกมาโอ้โหสวยงามมากและไฟ daytime นะครับที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ก็คือเส้นสีขาวตัวนี้ไฟ daytime นะครับไฟหน้าและไฟสูงเนี่ยเป็นระบบ LED สว่างมากท่านผู้ชมนี่แหละนะครับที่สำคัญว่าทำไมลูกค้าส่วนใหญ่เวลาแปลงโฉมเนี่ยใครแปลงก็ได้ใช่ไหมแต่ทำไมถึงเลือกเฮียรีวิวศูนย์บริการ Banking หรือ Facelift Thailand เท่านั้นก็เพราะว่าเราใส่ใจในเรื่องของระบบไฟหน้าที่คุณจะต้องไปใช้งานได้จริง ไม่ไปแยงตามไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมทางและคุณขับขี่เนี่ยจะต้องสว่างปลอดภัยถูกกฎหมายนะครับนี่คือ คอนเซปต์ไฟหน้า อุปกรณ์ต่อมานะครับนี่เลยครับฝากระโปรงและแก้มข้าง นะท่านผู้ชมฝากระโปรงแก้มข้างตัวนี้เนี่ยเป็นงานที่เป็นงานปั๊มเหล็กปั๊มขึ้นรูปนะครับน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น ชุดกันชนหน้านะครับกระจังหน้านี่ครับเป็นพลาสติก11เอาประมาณว่าจัด fitting แบบเป๊ะมากท่านผู้ชมนะครับคันนี้เนี่ยเพิ่มเติมด้วยลิ้นแต่ง M-Tech นะนี่ครับของเราเนี่ยเป็นผ้าคาร์บอนอิตาลีนะครับผิวจะเรียบสวยไม่เป็นเปลือกส้มนะครับนี่ฮะเข้ากับชุดแต่ง ของตัวกันชนหน้าชุดนี้เลยนะครับจัด fitting เข้าเป๊ะสวยงามมากๆจากรถนะครับที่ดูลอยๆนะคุณดูนะท่านผู้ชม เนี่ยคันนี้ชุดแต่งหน้าเป็น M-Tech เหมือนกันเห็นไหมพอไม่มีลิ้นมันจะดูลอยๆพอมีลิ้นปุ๊บ โอ้ ทรงสวยจริงๆเลยเห็นไหมครับพอได้ลิ้นปุ๊บรถดูไม่ลอยทรงมันสวยเห็นไหมนี่คือการเสริมลิ้นนะท่านผู้ชม ทั้ง3คันนี้โอ้มาจังหวะพอดีกันเลยข้างหน้าเป็น M-Tech หมดเลยจริงๆแล้วการแปลงโฉม F10 มี M-Tech กับ M5 นะครับ M5 คือคลิปก่อนหน้านี้ใครอยากจะรู้ว่า M5 เป็นยังไงย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันใกล้ๆดีกว่านะครับนี่ นะท่านผู้ชมดูนะครับ fitting ไฟนะครับ ที่ผมชี้อย่างนี้นะผมอยากให้เห็นชัดๆเพราะว่าลูกค้าเคยไปแปลงที่อื่นมานะครับงาน fitting ไม่สวยนะครับนี่ครับ ขอบฝากระโปรง นะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแก้มข้างที่บอกนะครับอันนี้คือ ชุดด้านหน้านะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ย F10 เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ว่า คลิปนี้เนี่ยผมยังทำไม่จบเนี่ยต้องรีบบอกก่อนเพราะว่าหลายท่านเนี่ยรีบไปซื้อรถบางทีก็ให้เฮียหาให้บ้างนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่ได้ขายรถผมช่วยดูได้แต่ผม ไม่สามารถที่จะการันตีได้นะครับว่าคันไหนดีคันไหนไม่ดีช่วยดูเบื้องต้นเบื้องต้นก็คือช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับแค่นั้นเองนะครับผมยินดีที่จะช่วยดูให้นะครับอ่ะแต่ใครที่อยากจะแปลงโฉมแบบเนี้ย นะครับ ก็ต้องจองคิวกันหน่อยเพราะตอนนี้คิวแน่นมากนะครับคุณดูหน่อยฮะนี่โอ้โหมากันเพียบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าไปไหม ก่อนที่ไปด้านหลังนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในเซตนี้เรายังได้ด้านข้างด้วยนะครับเนี่ยตัวสเกิร์ตข้างเนี่ยเป็นทรง เปลี่ยนใหม่เลยนะเพราะว่าตรงคีบตรงเนี้ยมันจะเป็นทรงที่มันรับกับกันชนหลังกับกันชนหน้า นะครับเนี่ยมันจะมารับทรงตรงนี้พอดีเห็นไหมครับ โอเคมาดูใกล้ๆอีกทีนึงกันชนหลังนะครับคุณดูงานดิบนะครับเห็นไหม งานที่เป็นงานเทียบเนี่ยพลาสติกดูครับ fitting เป๊ะเป๊ะเลยเห็นไหม พอทำสีออกมาก็จะเป็นทรงนี้เห็นไหมครับ นี่ ฮะช่องไฟ ไฟท้าย นี่ครับ ด้านท้ายตัวนี้ก็เป็นชุด M-Tech นะครับก็คือจะมี diffuser และปลายท่อที่เป็นปลายท่อทรงเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของตัว BMW F10 เป็น G30 ท่านผู้ชมคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบไฟหน้าและไฟท้ายกันลูกเล่นของเขามีอะไรบ้างเสน่ห์ของเขามันอยู่ตรงนี้เวลาเราสตาร์ทรถจังหวะ welcome ไฟวงแหวน เขาไม่เรียกไฟวงแหวนแล้วเขาเป็นไฟ daytime แต่เป็นทรงแนวตรงแบบนี้ นะครับมันมีลูกเล่นของเขาอยู่ไฟท้ายก็เช่นเดียวกันจังหวะสตาร์ทรถ welcome มันมีไฟวิ่งกวาดปื๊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 ดแบบ หรูล้ำสมัยจริงๆโอเคคราวนี้ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมภาพวิทยาตรงนั้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาว่าทำอะไรได้อีกบ้าง นี่ครับท่านผู้ชม ในตัว F10 เนี่ยนะครับพอเป็น G30 เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรรู้ไหม คันนี้ผมอยากให้เห็นเลย นะครับคือตัวจอเรือนไมล์เนี่ยเป็นเรือนไมล์ LCD เรียบร้อยแล้วคุณดูนะครับดูนะฮะ เหมือนไมล์ดิจิตอลนะครับเนี่ยฮะโอ้โหหรูหราโอ้โห โคตรเฟี้ยวดูนะครับเหยียบคันเร่ง นี่ครับ โอ้หรูหราเลยทีเดียวเห็นไหมครับว่าตัวเรือนไมล์ก็เป็นตัว แบบดิจิตอลแล้วอะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันก็ยังโชว์เนี่ย คือมันก็จะมีพวกโชว์ต่างๆคือสถานะขึ้นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเนี่ยเห็นไหมหมดนี่ประตูเปิดอยู่บอกว่า door open เห็นไหม Tire pressure ก็คือยางอ่อน ขึ้นเหมือนเดิมครับขึ้นทุกอย่างเลยนี่น้ำมันใกล้จะหมดแล้วเห็นไหม เนี่ยแต่เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะโอ้ยอันนี้ยังไม่แกะนะ และที่สำคัญนะครับอันนี้คือผมยังไม่แกะนะจริงๆแล้วแต่ผมแกะไอ้นี่ก่อนกันรอยได้และคุณดูนะครับผมปิดก่อนผมไม่รู้ว่ากล้องเห็นเปล่า โอ้ตอนปิดเนี่ยดูคุณเนี่ย ดูเป็นโลโก้ BM ขึ้นมา หรูหราอลังการมากเหมือน G30 จริงๆเลย นะครับแล้วคุณเห็นไหมว่าจอมันเหลือบม่วงๆเนี่ยแหละครับ ของทางศูนย์บริการของเราเนี่ยใช้เป็นตัวจอ Blue Screen จอม่วงๆเหมือนจอแท้จากศูนย์นะครับเพราะว่าตัวจอในตลาดถ้าเป็นจอจีนจะเป็นตัวจอ IPS ก็คือจอกระจกนั่นเองนะครับทำอะไรได้บ้างอีกในตัวนี้จริงๆแล้วถ้าทำครบเซตของในรุ่นแปลงโฉมมาเป็น G30 เนี่ยต้องมีพวงมาลัยต้องมีจอ Android จอกลางเดี๋ยวไปดูคันนี้ นี่ท่านผู้ชมดู นะครับ นี่ครับพวงมาลัย ทรงใหม่เลยครับ นี่ฮะทรง M แล้วก็ตัวจอกลาง เป็นตัวจอ Android เป็นแบบแขวนเห็นไหม อย่างนี้ครับเดี๋ยวตัวพวงมาลัยผมมีคลิปก่อนหน้านี้ไปย้อนดูได้เลยพวงมาลัยมีหลายทรงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้2ทรงนี้ดูนะครับ เป็นไงบ้างครับพวงมาลัยมี2ทรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าชอบทรงไหนหรือบางท่านชอบแบบคาร์บอนก็สามารถสั่งเป็นออเดอร์แบบคาร์บอนได้เลยนะครับส่วนจอกลางเดี๋ยวเรามารีวิวกันว่าตัวจอของเดิมที่มันฝังอยู่ในหลุมอ่ะโอ้โหมันใช้งานยากเหลือเกินมาเป็นจอแขวนแบบเนี้ย นะครับ ดูหนังฟังเพลง รับชมความบันเทิงได้ทุกอย่างนะครับ YouTube Netflix อ่ะเดี๋ยวเราผมจะทำรีวิวในเรื่องของจอให้แบบเจาะลงไปเลยนะครับอ่ะ บีเอ็มคันนี้นะครับนี่ฮะ F10 เช่นเดียวกันข้างหลังโอ้โหนี่ท่านผู้ชม ติดเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับติดตั้งชุดเบรกนะครับ BMW สามารถติดตั้งเบรกตั้งแต่ M Performance นะครับหรือจะเป็นชุด Brembo ที่เป็น 18Z GT CTSV คือพูดง่ายว่าคุณชอบปั๊มทรงไหนนะครับรูปทรงแบบไหนสามารถที่จะให้เราจัดให้ได้อย่างคันนี้เนี่ยมาในชุด 18Z Premium นะครับ 18Z Premium เนี่ยก็จะมีพวกชุดจานที่เป็น high carbon ทนความร้อนสูงสำหรับใครที่ชอบขับรถเร็วและใช้เบรกเยอะขับจี้อย่างเงี้ยต้องใช้จานเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยรับรองว่าไม่มีคันไหนที่ไม่ใช้เบรกต้องใช้เบรกตลอดทางนะครับจานจะสะสมความร้อนฉะนั้นจาน high carbon ของแบรนด์ iHub เนี่ยสำคัญมากๆชุดติดตั้งก็คือมีขา radial mount และก็ตัว hub กลางเนี่ยนะครับที่จะเป็นอลูมิเนียม 7075 เนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียก 7075 นะครับจะมีความแข็งแรงมากๆนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวไม่บิ่นนะครับมีความแข็งแรงมากๆอนาคตจานหมดเปลี่ยนแต่จานนะครับ ตัว hub กลางเนี่ยใช้ตลอดชีวิตนะครับตัวขาที่ยึดปั๊มก็เช่นเดียวกันบางท่านไปใช้เป็นขาเหล็กขากึงวัดจากโรงกลึงบ้านเราไปตัดมาแล้วใช้ขับไปปีหนึ่งสนิมขึ้นมีเสียงอีดอาร์ตอีดอาร์ตโอ้โหปวดหัว จบที่ชุดติดตั้งของแบรนด์ iHub แบบนี้เลยเอางี้เดี๋ยวคันนี้ผมทำรีวิวให้เลยนะครับติดตามชมในคลิป เรื่องเบรกของ BMW F10 ได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมชอบคอนเซปต์แบบนี้ที่ผมแนะนำไปนะครับใช้อยู่หรือกำลังจะซื้อนะครับสามารถที่จะมาพูดคุยติดต่อสอบถามกันก่อนได้นะครับจัดแปลงโฉมทั้งคัน ใส่ลิ้นคาร์บอนรอบคัน ใส่เบรกใส่ล้อ พวงมาลัยจอ Android และก็เรือนไมล์ นะครับและ ท่อ Active Sound เพื่อให้กำลังเสียงมันไพเราะแบบซูเปอร์คาร์สามารถจัดให้คุณได้ครบเซตแบบนี้เลยนะครับรับรองว่าทั้งหมดนี้นะครับเราจัดให้คุณแบบ save งบประมาณที่สุดหาที่ไหนไม่ได้